ใครยืนเป็นคนสุดท้ายคนนั้นชนะได้เงินรางวัลหนึ่งแสนบาทครับ หูยผมรู้สึกเจ็บข้างแถวนี้ไปหมดเลยครับ
หรือว่าเราจะนอนแบบนี้ดีเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ทุกคนครับดูสิครับเงินแสนอยู่ในมือแต่วันนี้ไม่มีใครมาเล่น challenge กับผมเลยครับเคแคทก็ไม่อยู่ที่พายก็ทำอะไรไม่ได้อีกงั้นเราอ่ะจะไปเล่น challenge กับใครได้บ้างอะครับทุกคน ผมอุตส่าห์มี challenge ดีๆที่นึกออกแล้วนะครับเนี่ย เจอแล้วครับ สองคนนั้นนะทุกคน ผมว่าผมชวนสองคนนั้นเล่น challenge กันดีกว่าอย่างน้อยก็มีอะไรสนุกๆทำนะครับ ฮาน่า
ด็อกเตอร์มีอะไรเนี่ยตกใจหมดเลยอะ
ผมอะจะมาชวนเล่น challenge ครับ
ก็เหลือกันสองคนนี่จะเล่นสองคนเหรอคะเนี่ย
จะเล่นสองคนได้ไงล่ะครับ
อ่ะก็คิดแค่ตอนนี้อะก็ไปทำธุระ Chickypie ก็เลี้ยงลูกเล่นไม่ได้เนี่ย
เราก็เล่นกับพี่เลี้ยงของลูกของผมไงครับ
อ๋อพี่ปีเหรอ
ใช่ครับทุกคนผมยินดีนำเสนอให้รู้จักกับพี่ปี
อุ้ย พี่ปี้ค่ะพี่เลี้ยงของ
นี่ครับทุกคนพี่เลี้ยงลูก
ลูกของชิคกี้พายค่ะ
ใช่ครับ
สวยจังเลยอ่ะสวยกว่าฮันน่าอีกนะเนี่ยดูสิ
ทุกคนว่าสวยกว่าฮาน่าหรือเปล่าครับที่คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
เฮ้ยด็อกเตอร์แล้ว challenge ที่บ้านเนี่ยทำอะไรคะเนี่ย
challenge วันนี้นะครับทุกคนใครยืนเป็นคนสุดท้ายคนนั้นชนะได้เงินรางวัลหนึ่งแสนบาทครับ
ว้า วหนึ่งแสนบาท
ดูเหมือนพี่ปี้เนี่ยอยากเล่นมากเลยนะครับทุกคน
ยืนยืนคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแสดงว่าต้องคานตลอดเวลาใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่ฮาน่า challenge ของเรานะครับก็แค่ยืนตลอดเวลาห้ามนั่งห้ามนอนแค่นั้นแหละฮาน่าพี่ปี้
อ๋อเหรอเหรอ งั้นตอนนี้เราจะทำไงคะเนี่ยเสบียงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะค่ะ
นั่นสิ
งั้นเราอ่ะพาพี่ปี้กับฮาน่าไปหาซื้อของกันดีกว่าครับทุกคน
ไปเลยค่ะก่อนที่
งั้นไปกันเถอะพี่ปี้ เอาละครับเรามาถึงตลาดกันแล้วนะครับทุกคน
ใช่เฮ้ยด็อกเตอร์ซิตี้แล้วเราจะซื้ออะไรดีเนี่ย
นั่นสิครับงั้นผมว่าผมอะแยกไปซื้อของผมคนเดียวดีกว่า
โอ๊ยงั้นน่ะ
ฮาน่าก็ไปกับพี่ปี้แล้วกันนะครับ
โอเคค่ะงั้นไปกับด็อกเตอร์นี่แหละ
ไปกับพี่ปี้นะครับฮาน่าผมไปกับผมเอง
ไปตามไปนี่แหละ อุ้ยขนมปังดีไหมอะด็อกเตอร์
ก็ดีนะครับ
โอเค ได้โอเคงั้นฮันน่าขออันนี้นะคะ
เอานี้ครับอันนี้ของผมครับ
พี่ปี้พอแล้วเหรอเนี่ยแค่นี้อ่ะ โอเคพอแล้วนะอันนี้อีกอันนึงค่ะ
ครับเจ็ดทั้งหมดเป็นแปดสิบเจ็ดบาท
แปดสิบเจ็ดบาทครับพี่ปี้จ่ายเลย
จ่ายเลย
ทุกคนครับทิปปี้อ่ะบอกว่าอยากจะมาซื้อของในห้างอีกนะครับผมเลยต้องพามาครับ ทิปปี้จะซื้ออะไรอะครับ
ใช่ชื่ออะไรเนี่ย
ซื้อนม
อุ้ยนมเหรอ
นมนมก็นี่ครับเลือกเลยครับนมอ่ะ
โอเคค่ะเอาอันนี้ค่ะ
อ๋ออาจจะซื้อไปให้ Chickypie อะเลี้ยงลูก Chickypie อยู่ไง อันนี้ก็อร่อยอร่อยนะเนี่ย
จะเอาอันนี้ค่ะ
เอาเลย
อ๋ออันนี้ครับทิปปี้
เอานี้ด้วย
โอเคค่ะ
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับ
แล้วน้ำล่ะด็อกเตอร์ไม่ซื้อน้ำเหรอ
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ครับจ่ายตังค์เถอะ
โอเคค่ะ
ร้อนจังเลยเนี่ย
กว่าจะกลับมาได้ทิปปี้อยากซื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่
อะไรนะครับ
อะไรนะ
อย่าพูดนะ
โอ๊ยแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ย โอ๊ยดีขึ้นมาก
โอ้โห
โอ๊ยก็นึกว่าอะไรเนี่ย
อย่าพูด
มันคือยาพ่นแก้หอบหืดนั่นเองนะครับทุกคน่
ใช
เอางั้นพี่ก็ติดตัวมาเลยสิครับ
ค่ะโอเค
ถ้างั้นผมจะเริ่ม challenge แล้วนะครับ
โอเค
เดี๋ยวจะเริ่มใน
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง และอย่าลืมนะครับพี่ปี้ฮาน่า
อะไรคะ
วันนี้ห้ามใครนั่งหรือนอนเด็ดขาดนะครับ
โอเค
โอเค
ค่ะ
ถ้างั้นทุกคนแยกย้ายได้ครับ
โอเค โอ๊ยอันน่าปะเรามายืนกินขนมเมาส์มอยกันอย่างนี้ดีกว่า
โอเค
ตรงนี้เลยเนี่ย ได้อะไรมาบ้างเนี่ยทิปปี้
หนูกับขนม
โอ้ยอันนี้ก็ขนมของเธอไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ขนมของฉัน
โอเคเอามาไว้ที่ฉันทำไมเนี่ย
อุ้ยก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยขนมของทิปปี้นะเยอะมากเลยอะอ้าวเอาเหรอ
เชียร์ด้วยนะคะ
โอ้ยเชียร์ทิปปี้ใช่ไหมอะเชียร์ทิปปี้นะแล้วก็เชียร์ฮันน่าด้วยนะคะแฮชแท็กฮันน่าเชียร์ฮันน่าด้วยนะคะ
พี่ปี้
บอก
โอ้ยทุกคนเชียร์พี่ปี้ด้วยนะคะ
แฮชแท็กทิปปี้ค่ะ
ที่อะไรกันนะครับทุกคนพี่พี่อะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้
วันนี้พี่ปี้ต้องได้เงินหนึ่งแสนให้ได้
เย้ โอ้ยมันใจมากเลยอะทิปปี้เนี่ย ทิปปี้เนี่ยชื่อยากจังเลยอะเรียกทิปปี้ได้ไหมเนี่ย
พี่ปี้ค่ะ
อ๋อก็ได้ค่ะอุ้ยถ้าเชียร์ทิปปี้ไม่ได้นะคะเชียร์ฮันน่าก็ได้นะคะเพราะว่าฮันน่าอะอยู่ได้นานที่สุดแน่นอนอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ เชียร์ฮันน่าแท็กฮันน่านะคะบอกแท็กแท็กสิ
ดีนะเจ๊
ไม่ต้องก็ได้ งั้นเราอะไปเดินเล่นหรือว่าอะไรกันดีไหมอะทิปปี้
ดีค่ะ
งั้นเราไปเดินเล่นไปกินขนมกันด้วยเนาะ
ค่ะโอเคโอเคได้ค่ะ
โอ้โหสองคนนี้เนี่ยวุ่นวายจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวก็ทิปปี้เดี๋ยวก็ฟิฟฟี่อะไรก็ไม่รู้ทุกคนแต่วันนี้คนที่จะชนะ challenge อ่ะมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมอ่ะไปยืนเล่นเกมอยู่ตรงนู้น แค่นี้ผมก็ชนะแล้วล่ะครับ ดูสิครับทุกคนแค่ผมยืนเล่นเกมอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนแค่นี้ผมก็ชนะแล้วล่ะครับสองคนนั้นอ่ะยังไงก็แพ้ผมแน่นอนครับทุกคนฮันน่าเนี่ยตัวก็ใหญ่เดี๋ยวก็รับน้ำหนักไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องนั่งเดี๋ยวก็ต้องนอนครับส่วนพิปปี้น่ะเดี๋ยวก็เผลอนั่งอยู่ดีครับทุกคนรอดูนะครับ เล่นเกมดีกว่ายังไงก็ชนะ challenge นี้ง่ายจังเลย
อุ้ยพี่ฟิล์มมาอยู่ข้างนอกดีกว่า ข้างนอกเนี่ยบรรยากาศสดใสร่าเริงมากเลยอะ
ค่ะ
มีขนมอะไรบ้างเนี่ย แต่แดดอย่างนี้อะฮาน่าว่านะเราอะมาออกกำลังกายกันดีไหมอะ
ดีค่ะ
โอเคงั้นเอาขนมไว้ก่อนนะเดี๋ยวฮาน่าจะสอนทิปปี้อะเต้นโยคะเองโอเคไหมอะโอเคเนาะ
โอเค โอเค
โอเคอยู่ห่างกันนิดนึงนะท่าแรกนะ อ๋อ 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 อ๋อโอ๊ยโอ๊ยตึงไหมอะ
ฉันทำไม่เป็นอ่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก อ้าว อ้าวโอ๊ย แบบนี้จะเป็นท่านั่งไหมเนี่ยโอ๊ยไม่เป็นไรใช่ไหมอะ โอ๊ยโอ๊ยเหนื่อยมากเลยอะ โอ๊ยฉันว่าตรงนี้มันแคบเกินอะเรามาตรงนี้ดีกว่า โอเคตรงนี้แหละเอาแล้วนะ โอ๊ยเหนื่อยมากเลยอะ
ฉันไม่ไปแล้วเหนื่อยยาพ่อ
อ้าวเอายาพ่นเหรอเนี่ย
ไปไหน
อ้าวโอ๊ยไหวไหมเนี่ย
ยาพ่อกัน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเนียนว่านะว่าเราหยุดกันเต้นดีกว่าเดี๋ยวเธออะจะเป็นหอบหืดมากกว่านี้นะ
โอเค
โอเคทิปปี้แล้วเราจะทำอะไรดีเนี่ยจะไปให้เรานั่งเรานอนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอาวางอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยเป็นความคิดที่ดีเลยทุกคนดูสิทิปปี้อะอะไรจะขยันขนาดนี้เนี่ยงั้นหันหน้าบ้างนะหันหน้าช่วยทิปปี้ทำความสะอาดดีกว่าจะได้ไม่มีเวลามานั่งมานอนนะคะทุกคนโอ๊ยทิปปี้เดี๋ยวเราช่วยนะ
โอเค
เฮ้ยสบายจริงๆ challenge เนี่ยทุกคนดูสิครับ The King of Gamer เอ้ย The King of Challenge อย่างผมเนี่ยชนะชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับเกมนี้ เราไปดูสองคนนั้นกันดีกว่าว่าทำอะไรกันอยู่ทุกคนไม่ใช่ว่าแอบนั่งแอบนอนกันแน่เลยครับ ไปดูดีกว่า
นะตัวนะ
อะไรทิปปี้ โอ๊ย อ่ะด็อกเตอร์ไปไหนมาคะเนี่ย
ก็เล่นเกมพักนิดหน่อยครับทำอะไรกันเนี่ย
แอบไปนั่งเล่นเกมหรือเปล่าคะเนี่ย
นั่งเนี่ยแหละผมยืนตลอดเลยฮะเนี่ย
ก็ไม่รู้จะทำอะไรนี่คะด็อกเตอร์ฮันน่าก็เลยชวนทิฟฟี่ไอ้ทิฟฟี่สิชวนฮันน่าทำความสะอาด
พิปปี้
ก็ทิฟฟี่ก็ถูกแล้วนี่
พิปปี้
ก็ทิฟฟี่อ่ะ
พิปปี้
โอ๊ยอะไรก็ช่างเถอะนะฮันน่าจะเรียกก็ทิฟฟี่แผงสีเขียวนั่นแหละ
พอพานฮะนะไม่ใช่ถามพิปปี้ดูสิครับใช่ไหมครับพิปปี้
พี่ปี้ค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ย
นั่นเห็นไหมเขาก็เรียกทิฟฟี่
ก็พิปปี้ไงฮะนะ
โอ้ช่างเถอะค่ะโอ๊ยด็อกเตอร์จะไปไหนก็ไปเลยค่ะทิฟฟี่กับฮันน่าเนี่ยจะกวาดต่อแล้วคะเนี่ยโอ๊ย
ก็ดีนะครับฮะนะหัดทำตัวให้มีประโยชน์มาก
โอ๊ย โอ๊ยลองดูตัวเองเถอะค่ะไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ผมว่าไม่ต้องทำหรอกครับ
โอเค
โอเคแล้วเหรอ
โอเค
ยืนแบบนี้นานๆก็เมื่อยเหมือนกันเนาะทิฟฟี่
ใช่ค่ะ
เราจะไปทำอะไรกันอีกเนี่ยเดี๋ยวฮันน่าลองคิดก่อนนะรู้สึกหิวน้ำไหมอะ
น่าพักผ่อนไหมคะ
โอ๊ยก็บอกแล้วไง challenge เนี่ยหนึ่งแสนบาทนะเราห้ามนั่งห้ามนอนนะเราต้องยืนอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเราทำอะไรต่อดีเนี่ยวิ่งหวานจังเลยเนี่ยวันเธอจะนั่งเป็นคนแรกเนี่ยเราอะต้องให้ด็อกเตอร์มาเป็นคนแรกนะที่ออกจาก challenge นี้
โอเค
ทุกคนเชียร์ฮันน่ากับทิปปี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะเชียร์ฮาน่าด้วยนะคะ
งั้นเราไปทางนู้นดีกว่า
ไปไหนไปไหนกันดีอะ
แม่ไปทางนี้แหละ
สองคนนั้นน่ะทำอะไรก็ไม่รู้ทุกคนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่ตรงนั้นน่ะเราอย่าไปสนใจเขาเลยครับเราเล่นเกมของเรากันต่อดีกว่า โอ้ยเล่นเกมจนเบื่อจนเหนื่อยแล้วทุกคนผมอ่ะมีวิธีดีๆที่จะทำให้ผมสามารถยืนหลับได้แล้วครับ นี่ครับ ดูนะครับ แค่เราพันไว้แบบนี้ผมก็ยืนหลับตรงนี้ได้สบายๆแล้วล่ะครับทุกคนถ้างั้นขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ โอ้ยผมรู้สึกเจ็บข้างแถวนี้ไปหมดเลยครับผมว่าอย่างนี้ไม่ work แน่ทุกคนเราเอาออกกันดีกว่าครับ เฮ้ย ไปไว้ที่อื่นเถอะอย่างเงี้ยไม่ work หรอกครับเล่นเกมของเราต่อดีกว่า
ด็อกเตอร์ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกมไหมครับ
เกมอะไรเกมอะไร
เกมเบนเทนครับพี่ปี้
ขอเล่นด้วย
โอ๊ยไม่ได้ครับ
โอ้ยพี่ปี้เล่นด้วย ขอเล่นด้วย
ไม่เอาไม่ให้ โอ๊ยพี่ปี้เอารีโมทผมคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะผมไม่ให้หรอกยังไงผมก็ไม่แบ่งให้เล่นหรอก
ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้นะพี่ปี้ นี่มันจอยของผมนะไม่เอาพี่ปี้นี่ของผม ไม่ได้นะ โอ๊ย เอ้า พี่ปี้ลงไปนู่นแล้ว
ลงไปน้ำทำไมน้ำทำไมเนี่ย
ลงไปทำไมอะครับ
จะแย่ของโตโต้แต่จะไม่ได้อ่ะก็เลยพี่พี่ตกน้ำ ขาเยอะ
ไปดีกว่าเล่นเกมดีกว่าทุกคน
จะชันโยทำไมเนี่ยทำไมตกน้ำนะโอ๊ยขึ้นมาเร็วก็เข้าทางโดนเข้าไป พี่พี่ โอ๊ยไหวไหมเนี่ยพี่พี่
อย่าพูดไปไหนอ่ะ
เอ้า พี่ปี้นี่พี่ปี้ก็นั่งแล้วสิครับ
ใช่
อย่าหน่อยนะ
นี่ครับยาพ่น
อ้าวโอเค
ตอนนี้แพ้ไปแล้วนะครับหนึ่งคนทุกคน
งั้นก็เหลือเราสองคนแล้วนะน้องเต้า
ใช่แล้วล่ะฮะน่าเอ้า
พี่พี่จะเล่นน้ำต่ออีกเหรอเนี่ย
งั้นผมอะกลับไปเล่นเกมของผมดีกว่าครับ
ฮันน่าพี่จะไปทำอะไรดีเนี่ย พี่ปี้เปียกอย่างนี้อะไปดูแล้วเล่นเกมดีกว่า
ขาตกนะแพ้ได้ยังไงอ่ะ ฮาน่า ฮาน่ามาจ้าช่วยพี่พี่
พิปปี้เนี่ยแพ้ไปแบบตลกตลกเลยนะครับทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะวิ่งตกน้ำไปอย่างนั้นได้ตอนนี้เราก็ไปมีคู่แข่งหายไปคนหนึ่งแล้วครับ
โอ้ยด็อกเตอร์เล่นเกมอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
เพราะนั้นอย่ามาวุ่นวายกับผมอีกนะครับ
โอ้ยก็ฮันน่าขอลองเล่นหน่อยไม่ได้เหรอคะเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ย อารมณ์เสียด็อกเตอร์เล่นแต่เกมทุกวันเลยทุกคน ฮันน่าว่าฮันน่าไปหาล็อกกี้ดีกว่าค่ะ
ไปเลย ยังไงผมก็ชนะ challenge นี้นะครับทุกคน ดูพี่สิครับ โอ้โห
เราจะทำยังไงดีเนี่ยทุกคนให้ด็อกเตอร์นั่งลงเนี่ยงั้นก็นอนไปเลยอะฮันน่าจะได้ชนะไง อุ้ย ล็อกกี้มีวิธีไหมอะฮะ ไม่ทำไมไม่พูดกับฮันน่าล่ะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ดันฮันน่าสิเดี๋ยวฮันน่าล้มหรอก อุ้ย กินข้าวยังเนี่ยฮะ ฮันน่าว่าฮันน่าเริ่มเบื่อเบื่อแล้วนะคะเนี่ยจะทำอะไรก็ไม่ได้จะนั่งก็ไม่ได้อ้าวไปล็อกกี้จะนั่งก็ไม่ได้ ฮันน่าว่าเราอะลองไปในห้องคิดแคทดีกว่าค่ะเผื่อมีอะไรเล่นเยอะแยะมากมาย โอ้ยดูสิด็อกเตอร์อะเล่นเกมยังไม่หยุดเลยเนี่ย นั่งพักก็ได้นะด็อกเตอร์
ไม่มีทางหรอกนะ
อ๋อลืมไปอะทุกคนคิดแคทไม่อยู่ห้องนี่งั้นห้องคิดแคทก็ล็อกกันสิ แต่ห้องนี้ อ๋อ ห้องของลูก Chickypie ในอนาคตโอ้ยไม่เห็นมีอะไรทำได้เลยเนี่ย แต่เห็นเตียงแล้วว่าก็อยากจะนอนเหมือนกันนะ หรือว่าเราจะนอนแบบนี้ดีเนี่ย ก็โอเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ โอ๊ยฮันน่ามัน work นั่นแหละงั้นฮันน่าว่าฮันน่าขอนอนก่อนนะคะ ไม่ไหวจริงๆนะคะ โอ๊ยหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ โอ๊ย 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 ง่วงเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยกี่โมงแล้วเนี่ย โอ๊ย โห ไปยังเกมอยู่เลยเนี่ย โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยขนาดฮันน่านอนเกือบกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
แล้วได้ไปนอนมาเหรอครับ
ไม่ได้นอนนะคะก็นอนนั่นแหละแต่ว่านอนแบบยืนนอนนะด็อกเตอร์ เว้ยไม่สนใจด็อกเตอร์ดีกว่าไปเล่นกับล็อกกี้ดีกว่า โอ้ยล็อกกี้ กินข้าวหรือยังอ่ะเมื่อกี้อ่ะโอ้ย โอ้ยอย่าผลักเราสิล็อกกี้
เล่นเกมจนเบื่อแล้วอ่ะมาเล่นเครื่องบินบังคับให้มันสนุกสนานดีกว่าทุกคน เฮ้ย ฮาน่าเราไปดูฮาน่าดีกว่าทุกคน ฮาน่า ทำอะไรอ่ะ เยี่ยมมากเลยล็อกกี้เท่านี้ก็เท่ากับว่าฮาน่าน่ะแพ้แล้วใช่ไหมครับทุกคน
เรื่องแพ้เอาไว้ก่อนค่ะน้องเต้าดูสิ
ฮาน่าแพ้แล้วครับเนี่ย งั้น วันนี้เงินหนึ่งแสนบาทก็เป็นของผมอีกตามเคยนะครับทุกคน กลับไปหาอะไรเล่นดีกว่า